สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงบ่ายนะคะของมื้อวันที่ยี่สิบสี่ค่ะเดือนกันยายนนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่สามแปดค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่เราเน้นล่างให้เม็ดเดียวคู่เดียวเท่านั้นค่ะแนวทางของปู่สามแปดในคลิปนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันการนมัสการปู่นะคะ
เจริญเจริญพร
ค่ะบัวอันโตเก้ามาค่ะปู่
เออตัวเก่าน่ะผู้ผู้มักเด็กผู้มักกันเด็กล่างนี่มักเจ็ดเก้า
ล่างเจ็ดเก้าดีค่ะปู่
แม่นน่ะเจ็ดเก้าหกหกเก้าเจ็ดเก้านี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็หกแปด
หกแปด
หกเก้านี่แหละผู้มักมา
ปูมักมีเจ็ดเก้าหกเก้าหกแปดติคะ
เออหกเออหกแปดหกแปดหกเก้า
ค่ะ
เจ็ดแปดเจ็ดเก้านี่แหละ
โอ้เจ็ดแปดเจ็ดเก้าค่ะปูค่ะ
มักมักมักตัวมักอีหลีกับเจ็ดเก้านี่แหละมักกโม
ค่ะปู
อีกกลางบ่
จ้า
เรียกเรียกหลักร้อยมันเห็นเจ็ดแปดศูนย์บ่ทันผิดเสีย
หลักร้อยเจ็ดแปดศูนย์ค่ะ
เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์
ค่ะ
หลักสิบบนหน่วยบนกับหกหกเจ็ดแปดหน่วยบน
หน่วยหน่วยบนหกเจ็ดแปดค่ะ
มักมักหกเจ็ดหกแปดนี่แหละเรียกบน
ค่ะหกเจ็ดหกแปดหลักสิบเลยค่ะปัว
เออหลักสิบมัน
หลักสิบมีตัวใดคะปัว
ผู้มักหก กับสองนี่สองหกสองเจ็ดสองแปดอยู่นี่แหละ
สองหกสองเจ็ดสองแปดอัน
หลักหลักสิบสี่ตัวนี่เลขล่างโอเลขบนมันทัดปีแค่อันสิบสี่ตัวมันมีสี่ตัว
ค่ะ
สี่หกศูนย์สองหลักสิบบน
สี่หกศูนย์สองค่ะ
เออนั่นแหละเลขหลักหน่วยมันก็หกเจ็ดแปด
ค่ะ
หกเจ็ดแปดหลักหน่วยบน
ค่ะ
ผู้มักเจ็ดเจ็ดหกแปดเจ็ดสองแปดไปเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ละ
ค่ะปู
เออไม่ใช่นี่ละ
อันปู่ท่านฝันอันใดไปคะ
ฮะ
ปู่ท่านได้ฝันอันใดไปคะ
มีเท่านี้แล้วเรียกก็ได้
โอ้อันบัดนี้ลูกสาวเพิ่นมักตัวใดคะงวดนี้ครับปู่คะ
โห มันลืมถามมันก็จังว่าโอ้ย
เออค่ะปู่ค่ะ
มันมันถือเลขเล่าด้วยคือทั้งบนทั้งล่างมาก่อน
โอ้ดีค่ะ
มันถือเลขเลขเล่ามันถือดี
อืม มื้อนี้เพิ่นมื้อนี้ปู่ได้ถามเพิ่นบ่คะเพิ่นได้ตัวใดคะ
ถือทั้งบนทั้งล่าง
ลาว
บ่บ่ได้ถาม
เออ ปู่บ่ได้ถาม
เมื่อใดมันออกหยิบบุญเลขเลขเล่าเมื่อใดมันออกหยิบบุญ
มื้อนี้แล้วค่ะปู่
ฮะ
มื้อนี้แล้วค่ะ
มื่อนี้เตี้ย
จ้าปู่คะ
โน่เลขล่างเนาะ เขียนมันเป็นลืมจับมันบนแนวมันบอกใจบ่มักนำ
<laughs> ค่ะปู่
ใส่น้องกัน คิดไม่ให้นี่แล้วมันคือทั้งบนทั้งล่างสองเที่ยละ
ค่ะ
โอ้ยเสียผู้บัตรโอ้ย เขียนไม่ให้อยู่มันลืม
โอ้เพิ่นเขียนไว้ให้อยู่บัดติปู่คะ
เออมันลืมจำมันบอกกดพร้อม
เออ
มันแรงบ่
ปู่บ่มักลาวเนาะปู่เนาะ
โอ้ยเสียบุ
ค่ะบ่เป็นหยังดอกค่ะปู่
โอ้มีเท่านี้แหละบ่ได้ บ่เห็นดอก
จ้าปู่ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
เออเอามีเท่านี้ละ
จ้าปู่ขอบคุณปู่นะคะกราบนมัสการนะคะ
เออจะเล่นพอดโชคดี
ค่ะสาธุค่ะ
ลักลักคลิปบนนี่คือบางยี่ ที่สิบเพียนี่ละอันที่โตเนี่ย
ค่ะปู่
หก สี่หกศูนย์สองนี่ลักสิบมัน
ค่ะ
ลักหน่วยมันก็หกเจ็ดแปดนี่ก็ยี่สิบกว่างวด
ค่ะ
งวดนี้
ค่ะ
มาหันกับสาม มันมาหกซะสามห้าหกนะ
ค่ะปู่
มันถือว่าหกมันหัน มันก็ถือ
ค่ะ
สามตัวพอแล้วมันให้รวด เลขบนเลขเล่าถือบัด
เออ โอ้ค่ะปู่
เหงาไม่ช่วยนี่ละ
จ้าปู่ได้ค่ะปู่ขอบคุณปู่ด้วยค่ะ
เออเจริญพรเด้อโชคดี
จ้ากราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะค่ะ
เออเจริญพร
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่สามแปดด้วยค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางของปู่ค่ะ ชุดบนนะคะหลักร้อยเจ็ดแปดศูนย์นะคะพี่น้องคะบนหลักร้อยเจ็ดแปดศูนย์หลักสิบบนสี่หกศูนย์สองค่ะหลักหน่วยบนหกเจ็ดแปดปูจับคู่หกเจ็ดหกแปด สองหกสองเจ็ดสองแปดนะคะพี่น้องคะลางเจ็ดเก้าหกเก้าหกแปดเจ็ดแปดลางปูเน้นให้เจ็ดเก้าเด้อค่ะพี่น้องคะเอาพี่น้องอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะแนวทางจากปู่สามแปดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โดยเฉพาะลักสิบบนนี่ปูแล้วว่าโอ้โหเดินดีมากๆนะคะพี่น้องคะลักลักสิบบนนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอพ่อพี่น้องบ่มักที่ปูจับคู่ให้พ่อพี่น้องนำไปจับคู่เองนะคะเพราะว่าปูแล้วให้ลักมาทั้งลักสิบลักหน่วยมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่สามแปดค่ะพี่น้องอย่าลืมนะค่ะพี่น้องเด้อนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่สามแปดค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกด ติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องคะโดยเฉพาะอ่าหลักสิบหลักสิบนี่ปู่ว่าเดินดีมากๆเลยนะพี่น้องเด้อหลักสิบนี่เดินดีนะคะหลักหน่วยก็ตามมาติดๆนะคะ พี่น้องคะตามที่ปู่เราบอกสู่ฟังนะคะพอพี่น้องบ่มักที่ปู่เราจับคู่ให้ในนี่นะคะให้พ่อพี่น้องนำไปจับคู่เองเด้อค่ะ พี่น้องเด้อนำไปจับคู่เองนะคะ พี่น้องคะมักชอบตัวใดก็จับคู่ใส่กันนะคะ พี่น้องแต่ว่าเบิ่งแล้วรวยกับเป็น อ่านำมาเป็นเพียงแนวทางนะคะอ่าให้พ่อพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งอย่าลืมหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางของปู่สามแปดเด้อค่ะพ่อพี่น้องคะ เอาก็มีประมาณนี้พี่น้องแนวทางของปู่สามแปดในช่วงบ่ายนี้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะอ่า ขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องค่ะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลมื้อนี้ที่ปูให้มานะคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่สามแปดเสียดายพี่น้องปู่แล้วจดอันคำโค้งของลูกสาวปู่แล้วไว้บ่รู้จดไว้ไสนะแล้วหาบ่เห็นพี่น้องก็เลยบ่ได้ บ่ได้นำแนวทางอ่าคำโค้งมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะบ่เป็นอย่างเอารัฐบาลไทยของปู่ไปก่อนนะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแนวทางของปู่มีเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะพี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี